ตามฮวงจุ้ยของชินแสจีนท่านหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าห้ามเลี้ยงน้องหมาไว้ในห้องนอน ก็คือห้ามนอนในห้องเดียวกันนั่นแหละค่ะ เขาบอกว่าน้องหมาเนี่ยมีพลังงานหยินจะทำลายพลังงานหยางของคน ส่งผลร้ายอย่างรุนแรงทำให้เราเนี่ยสามารถล่มจมหมดเนื้อหมดตัวได้เลยค่ะ แล้วก็มีบางคนนะคะ เชื่อแบบไม่ลืมหูลืมตา ลงทุนไปซื้อกรงหมาแล้วเอาหมาไปไว้นอกบ้าน เพราะว่าเชื่อในคำทำนายเรื่องฮวงจุ้ยของชินแสท่านนี้ ทั้งที่เคยกินนอนอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน จากประสบการณ์ส่วนตัวของบ้านเรานะคะ คิงโจสามารถเดินไปได้ทุกที่ในบ้าน มากกว่านอนในห้องเดียวกัน เคยนอนหมอนเดียวกันบนที่นอนเดียวกันก็ทำมาแล้วค่ะ ก็ไม่เห็นว่าจะมีผลเสียร้ายแรงอะไร บางศาสตร์เนี่ยก็บอกว่าเลี้ยงหมาไว้ในบ้านน่ะดีแล้ว เพราะหมาเนี่ยมีพลังงานขับเคลื่อนทำให้บ้านมีกิจกรรมทำให้บ้านนั้นน่ะมีความสุข ไม่ว่าจะหมาหรือแมวหรือสัตว์เลี้ยงใดๆก็ตาม เขาคือความสุขของบ้านค่ะ และที่บอกว่าจะทำให้เราล่มจมหมดเนื้อหมดตัวสำหรับบ้านฝนเนี่ยไม่จริงเลยค่ะ ในทางกลับกันนะคะคิงโจนี่แหละค่ะทำให้ฝนได้มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ธุรกิจแรกของเราเลยก็คือที่นอนคิงโจ ทั้งชีวิตเนี่ยก็เป็นลูกจ้างเงินเดือนหลักหมื่นมาโดยตลอด เพิ่งมาได้จับเงินเจ็ดหลักก็เพราะคิงโจนี่แหละค่ะ อย่าว่าแต่ทำให้ล่มจมเลยนะคะ แค่จะทำให้แม่เสียใจสักครั้งเนี่ยคิงโจก็ไม่เคยทำ ที่นอนคิงโจตอนนี้มีพร้อมส่งทุกสีทุกไซส์เลยนะคะ ไซส์ L เนี่ยก็จะกว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซน ส่วนไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล เนี่ยก็กว้างอยู่ที่ หนึ่ง เมตร รับน้ำหนักได้มากกว่า สี่สิบ กิโลค่ะ ทำจากใยสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ้าคอตตอนไม่ร้อนไม่ติดขน ซักเครื่องได้เลยทุกชิ้น กดซื้อที่ตะกร้าได้เลยค่ะ